สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูแอปใน Enrichment วิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูแอปจะพานักเรียนทำกิจกรรมวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องเจอคำถามกระตุ้นความคิดใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแอปมีเกมถอดรหัสมาให้นักเรียนได้เล่นกันด้วยนะคะ เราไปกันเลยค่ะ
เกมดอกไม้อะไรเอ่ย ทายชื่อดอกไม้จากการผสมอักษรและรูปภาพ มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ข้อนะคะ คุณครูแอปมีเวลากำหนดด้วยนะคะ เราจะใช้เวลาข้อละ สิบ วินาทีนะคะ เราไปเริ่มจากข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง นี่คือดอกไม้อะไรเอ่ย ให้นักเรียนผสมภาพกับอักษรเข้าด้วยกันนะคะ แล้วจะรู้ชื่อดอกไม้ค่ะ คุณครูแอปมีเวลาให้คิด สิบ วินาที เริ่มค่ะ ค่ะ นักเรียนได้ดอกไม้ชื่อว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ ดอกบานชื่นนั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อสองกันเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ นี่คือดอกอะไรเอ่ย ให้นักเรียนนำภาพกับอักษรมาผสมกันนะคะ คุณครูแอปมีเวลาให้ สิบ วินาที เริ่มค่ะ ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ นักเรียนได้ดอกนี้คืออะไรคะ เก่งมากค่ะ ดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ เราจะไปต่อกันที่ข้อสามกันเลยนะคะ ข้อที่สามค่ะ นี่คือดอกไม้อะไรเอ่ย ให้นักเรียนผสมอักษรและภาพเข้าด้วยกันนะคะ คุณครูแอปมีเวลาให้คิด สิบ วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะนักเรียน ดอกไม้ชนิดนี้คือดอกอะไรคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ ดอกมะลินั่นเองค่ะ เราจะไปต่อกันที่ข้อสี่กันเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ นี่คือดอกไม้อะไรเอ่ย ให้นักเรียนผสมภาพกับอักษรเข้าด้วยกันนะคะ คุณครูแอปมีเวลาให้คิด สิบ วินาที เริ่มค่ะ ค่ะ หมดเวลาคิดแล้วนะคะ นักเรียนได้ดอกไม้ชนิดนี้คืออะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ดอกบัวนั่นเองค่ะ เราจะไปต่อกันที่ข้อห้ากันเลยนะคะ ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ นี่คือดอกไม้อะไรเอ่ย ให้นักเรียนนำภาพกับอักษรมาผสมกันนะคะ คุณครูแอปมีเวลาให้คิด สิบ วินาที เริ่มค่ะ ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียน ดอกไม้ชนิดนี้คือดอกอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ดอกชบานั่นเองค่ะ ค่ะ จากเกมกระตุ้นความคิดของคุณครูแอป นักเรียนสนุกกันไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ นอกจากจะได้ความสนุกกันแล้ว จากการเล่นเกมยังกระตุ้นให้นักเรียนเกิดทักษะในด้านการสังเกต ซึ่งนักเรียนจะใช้ทักษะนี้ในการทำกิจกรรมกับครูแอปในครั้งนี้ด้วยนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสังเกตการเกิดวัฏจักรชีวิตของพืชดอกได้ สอง เพื่อให้นักเรียนอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ สาม เพื่อให้นักเรียนนำความรู้และทักษะการบูรณาการเชื่อมโยงเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ มาใช้ในกิจกรรม สิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช หนึ่ง แสง พืชใช้แสงในการสร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์แสง สอง น้ำ พืชใช้น้ำในการงอกของเมล็ด การสร้างอาหาร และการลำเลียงอาหารและธาตุอาหาร สาม อากาศ พืชใช้อากาศในการงอก การหายใจ และการสร้างอาหาร สี่ ธาตุอาหารค่ะ พืชใช้ธาตุอาหารในการเจริญเติบโต สรุปสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ได้แก่ แสง น้ำ อากาศ และธาตุอาหาร ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป การเจริญเติบโตของพืชอาจไม่สมบูรณ์หรือตายได้ค่ะ ดังนั้นเราควรให้พืชได้รับแสง อากาศ น้ำ และธาตุอาหารอย่างเหมาะสม เพื่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะนักเรียน ถ้าพืชได้รับสิ่งเหล่านี้อย่างเหมาะสมและเพียงพอ จะทำให้พืชเจริญเติบโต มีดอก มีผล จนกระทั่งสามารถเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ได้ ซึ่งเราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรหมายถึง ช่วงเวลาของเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นแล้วดำเนินติดต่อกันไปจนจบ และมาพบที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง วัฏจักรชีวิตของพืชดอก การเปลี่ยนแปลงของพืชตั้งแต่งอกจากเมล็ด เจริญเติบโต เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วมีดอก ซึ่งดอกทำหน้าที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ ให้ผลและเมล็ด วนเวียนเช่นนี้ต่อไป เป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรชีวิตของพืชดอก พืชที่มีดอกทุกชนิด เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะออกดอก เมื่อดอกได้รับการผสมพันธุ์ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นผล ภายในผลมีเมล็ดอยู่ข้างใน เมื่อเรานำเมล็ดไปปลูก หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะงอกต้นอ่อนออกมา จากนั้นต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตกลายเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์ สามารถออกดอกออกผลต่อไปได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของพืชดอกดังกล่าว เราจึงเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรชีวิตของพืชดอก สามารถแบ่งออกได้เป็นสามระยะ ดังนี้ค่ะ ระยะที่หนึ่ง ระยะที่เป็นผลและเมล็ด ภายในเมล็ดจะมีต้นอ่อนของพืช ซึ่งจะประกอบไปด้วย ใบเลี้ยง ยอดแรกเกิด และรากแรกเกิด ในช่วงเวลาที่ยังเป็นผล เมล็ดจะแพร่ไปในที่ต่างๆเพื่อขยายพันธุ์ ระยะที่สอง ระยะเป็นต้นอ่อน เมื่อพืชมีรากงอกออกจากเมล็ด พืชก็จะเข้าสู่ระยะเป็นต้นอ่อน ซึ่งต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นโตเต็มที่ ระยะที่สาม ระยะที่โตเต็มที่ พืชจะมีการสืบพันธุ์ในระยะที่โตเต็มที่ จะมีการออกดอก ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญในการสืบพันธุ์ เมื่อดอกได้รับการถ่ายละอองเรณูจนเกิดการปฏิสนธิแล้ว กลีบดอก กลีบเลี้ยง เกสรดอกไม้ก็จะเหี่ยวแห้งและหลุดร่วงไป และผลก็จะค่อยๆเจริญเติบโต และจะกลับสู่ในระยะที่หนึ่ง ระยะที่เป็นผลและเมล็ดนะคะ ค่ะ คุณครูแอปก็มีตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกมาให้นักเรียนได้ดูกันด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ วัฏจักรชีวิตของต้นข้าวโพด เริ่มจากต้นข้าวโพดที่เจริญเติบโตเต็มวัย จะออกดอก ดอกจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นผล ซึ่งภายในผลจะมีเมล็ดของพืช เมื่อเมล็ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะงอกต้นอ่อนออกมา ต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตกลายเป็นต้นพืชที่โตเต็มวัย พร้อมที่จะสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ต่อไป วัฏจักรชีวิตของต้นถั่ว เริ่มต้นจากต้นถั่วที่เจริญเติบโตเต็มวัย จะออกดอก ดอกจะเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นผล ซึ่งภายในผลจะมีเมล็ดของพืช เมื่อเมล็ดของพืชอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก็จะงอกต้นอ่อนออกมา ต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชที่โตเต็มวัย พร้อมที่จะสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ ค่ะ เราจะสรุปวัฏจักรชีวิตของพืชดอกได้ดังนี้นะคะ พืชดอกเมื่อเจริญเติบโตและมีดอก ดอกจะมีการสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลงไปเป็นผล ภายในผลมีเมล็ด เมื่อเมล็ดงอกต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ดจะเจริญเติบโตเป็นต้นพืช ต้นพืชจะมีการเจริญเติบโตและออกดอกเพื่อสืบพันธุ์ ซึ่งจะเกิดผลและเมล็ดต่อไป ได้เป็นรูปแบบคงที่หมุนเวียนต่อเนื่องเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอก
ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเปิดใบกิจกรรมวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ ค่ะ เราจะไปอ่านสถานการณ์และเงื่อนไขพร้อมๆกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ให้นักเรียนศึกษาสถานการณ์และเงื่อนไขต่อไปนี้ สถานการณ์ เด็กหญิงมะลิรักการปลูกต้นไม้เป็นอย่างมาก เช้าวันหนึ่ง เด็กหญิงมะลินั่งมองต้นไม้ที่ตนเองปลูกอย่างมีข้อสงสัยว่า ทำไมต้นไม้จึงมีการเจริญเติบโต เด็กหญิงมะลิจึงอยากไขข้อสงสัยของตนเองว่าต้นไม้มีการเจริญเติบโตเป็นวัฏจักรได้อย่างไร และมีปัจจัยใดบ้างที่ทำให้พืชเจริญเติบโต คำสั่ง ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูล วัฏจักรชีวิตของพืชดอกที่นักเรียนสนใจ พร้อมวาดภาพวัฏจักรชีวิตของพืชดอกมาหนึ่งชนิด และใช้เครื่องหมายติ๊กถูกลงในช่องว่างเกี่ยวกับปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชให้ถูกต้อง เงื่อนไข ให้นักเรียนปลูกต้นพืชที่นักเรียนสนใจหนึ่งชนิด พร้อมสังเกตลักษณะการเจริญเติบโตของต้นพืช โดยใช้ระยะเวลาในการปลูก สี่ วันค่ะ หนึ่ง ให้นักเรียนใช้เครื่องหมายขีดถูกลงในช่องว่างปัจจัยการเจริญเติบโตของพืช สอง วาดภาพลักษณะการเจริญเติบโตของพืช ให้นักเรียนปลูกพืชหนึ่งชนิดที่นักเรียนสนใจนะคะ และวาดภาพการเจริญเติบโตลงในกระถางที่คุณครูแอปกำหนดให้ค่ะ พร้อมระบุวันที่ และลักษณะการเติบโตของต้นพืชด้วยนะคะ เพิ่มเติมค่ะ การสังเกตการเจริญเติบโตของพืช เราสามารถวัดได้จากความสูงของลำต้น จำนวนใบที่เพิ่มขึ้น สังเกตขนาดและสีของใบค่ะ จากการทำกิจกรรม นักเรียนได้ใช้ทักษะกระบวนการต่างๆ ในการบูรณาการ ซึ่งมีทักษะใดบ้าง เราไปดูกันค่ะ S คือ วิทยาศาสตร์ นักเรียนได้ใช้ความรู้และทักษะใดบ้างในกิจกรรมนี้ T คือ เทคโนโลยี นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีใดบ้างในกิจกรรมนี้ E คือ วิศวกรรมศาสตร์ นักเรียนได้ใช้ทักษะกระบวนการและความรู้อย่างไรบ้างในกิจกรรมนี้ M คือ คณิตศาสตร์ นักเรียนได้ใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ในเรื่องใดบ้างในกิจกรรมนี้ สาม จากการปฏิบัติกิจกรรมแบบบูรณาการ ผ่านการทำกิจกรรมที่ผ่านมา นักเรียนใช้ความรู้และทักษะต่างๆ ในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์อย่างไร จงเติมอักษร S E M T ให้ถูกต้อง โดย S คือ วิทยาศาสตร์ T คือ เทคโนโลยี E คือวิศวกรรมศาสตร์ M คือคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนทำใบกิจกรรม Enrichment วัฏจักรชีวิตของพืชดอกของคุณครูแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปใบกิจกรรม ส่งลงในแพลตฟอร์ม ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนใดค่ะ ไม่สะดวกที่จะปริ้นใบกิจกรรมออกมาทำ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้านักเรียนอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม คุณครูแอปมีใบความรู้และลิงก์เพิ่มเติมแนบให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ กิจกรรม วัฏจักรชีวิตของพืชดอกก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย